ครับผมวันนี้อาสาพามาดูนะฮะ Prop Tomorrow รู้ว่าตอนนี้คุณไปไหนกันก็ไม่ค่อยได้เนอะบางคนเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังอยากจะหาคอนโดมิเนียม แต่ก็ไม่กล้าออกไปดูด้วยตัวเองนะฮะวันนี้ผมนัดพี่ยุ้ยยุ้ย Get Rich นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการ V Condo ศาลายานะครับซึ่งโครงการเองเนี่ยเขา เป็นโครงการที่มีความพิเศษคือพื้นที่ดินเนี่ยเยอะมากเลยประมาณ สิบสอง ไร่ สอง งานนะฮะแล้วเขาก็มียูนิตทั้งหมดประมาณสัก เก้าร้อยสิบ ยูนิต แต่เชื่อไหมว่าตอนนี้เขาโอนมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วเนี่ยแล้วก็ขายไปแล้วเนี่ยแทบไม่มีลูกค้าขายต่อเลย ความพิเศษคือที่นี่การซื้อลงทุนเพื่อปล่อยเช่าดีมากฮะอย่างที่บอกว่าว่าด้านหน้าตรงถนนบรมราชชนนีเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ตรงศาลายา แล้วก็เข้าไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลได้ง่ายๆ จากตรงตัวโครงการเองนะครับก็น่าจะถึงตัวมหาลัยเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณสักสองกิโลเนี้ยสองกิโลเมตรนะไม่เกินนะครับซึ่งจะบอกว่ามันค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็ที่นี่เองเนี่ยมีความต้องการปล่อยเช่ามากนะฮะส่วนคอนโดมิเนียมเนี่ยแถวนี้จะบอกได้เลยว่ามันไม่เยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในซอยบ้านตั้งศิลป์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขออาสาพาทุกๆคนนะฮะมาชมโครงการ V Condo ศาลายานะครับตามผมกับพี่ยุ้ยเข้าไปดูข้างในนะฮะส่วนใครที่ดู live premiere ของเราอยู่ณตอนนี้นะครับมีคำถามหรือว่าสนใจโครงการเนี่ยถามเข้ามาเลยฮะเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามระหว่างที่เป็น live premiere ด้วยใครที่สนใจโครงการที่ราคาไม่ได้แพงมากเพราะเขาเริ่มแค่ประมาณสักล้านหกกว่าๆนะฮะ แล้วก็การปล่อยเช่าอย่างที่บอกเลยทำเลนี้เป็นทำเลยอดนิยมของการปล่อยเช่านะฮะแล้วก็ยิวในการปล่อยเช่านะฮะประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะนี่ผมไปดูตัวเลขมาแล้ว survey มาแล้วด้วยเดี๋ยวตามผมกับพี่ยุ้ยไปเลยครับ ครับตรงนี้คือด้านหน้าอย่างที่บอกคือตรงนี้ถนนบ้านตั้งศิลป์นะครับซึ่งเป็นถนนที่อยู่ด้านหน้าโครงการนะครับตัวอาคารที่อยู่ด้านหน้าสุดตรงนี้เองก็จะเป็นอาคาร สิบสอง เอ นะฮะก็เป็นอาคารพักอาศัยแล้วแต่ว่าเขาทำความพิเศษคือด้านล่างชั้นล่างตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนเป็นช็อปนะครับซึ่งตอนนี้จะบอกว่าเต็มแล้วนะเพราะว่า มีคนมาซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าบ้างก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาทำธุรกิจอะไรต่างๆแล้วจริงๆแล้วอยู่โครงการนี้นะถ้าไม่ไม่ได้ทานที่ร้านนี้เป็นหลักนะด้านหน้าปากซอยบ้านตั้งศิลป์ที่ติดกับถนนบรมราชชนนีเนี่ยจะเป็นไชน่าทาวน์นะฮะศาลายาซึ่งซึ่งมีร้านอาหารมีร้านค้าเยอะมากแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตรงถนนธรรมศพด้านหลังตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นถนนที่มีร้านค้าร้านอาหารอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าอย่างที่บอกแถวเนี้ย มันเป็นโซนที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันจะมีการใช้ชีวิตมีคนมาอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะร้านอาหารร้านค้าอะไรเองเนี่ยก็เปิดเต็มตลอดหรือว่าคุณอยากจะมองหาคาเฟ่ดีๆนะจะบอกว่าแถวๆศาลายาเนี่ยมีร้านกาแฟร้านคาเฟ่ดีๆเพียบเลยนะฮะคนที่สนใจซื้อเพื่อลงทุนนะผมบอกได้เลยว่า ถ้าถามนะตอนนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าคุ้มๆมากแล้วก็มีบริการปล่อยเช่าให้กับลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วด้วยนะครับจริงเข้ามาในตัวโครงการเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะฮะเขาก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆที่เขาวางไว้แล้วก็ใต้ใต้อาคารเองเนี่ยสังเกตว่าใต้อาคารในทุกๆอาคารเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถที่อยู่ใต้อาคารอยู่แล้วนะก็เขาบอกว่าจอดได้เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองคันซึ่งซึ่งมากที่สุดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีอาคารที่เป็นอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกแยกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาคารจอดรถที่โอ้โหจอดรถได้เยอะมากโครงการเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้านับจริงๆแล้วมีที่จอดรถให้บริการได้ครบทุกยูนิตเลยอย่างผมนัดพี่ยุ้ยไว้ที่ด้านบนนะฮะไปหาพี่ยุ้ยด้วยกันดีกว่า อ่านี่ที่บริเวณชั้นเก้าของอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะที่ด้านล่างนะเมื่อกี้ตอนที่เข้ามาด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีโซนที่เป็นร้านล้างรถให้ด้วยนะก็มีร้านล้างรถมาเปิดให้บริการในตัวอาคารนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ที่เราเห็นก็คือจะเป็นอาคารที่จอดรถแยกออกมานะครับผมนัดพี่ยุ้ยไว้ที่ชั้นนี้แหละนะในห้องสมุดซึ่งอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวตามไปดูต่อ อ้าวพี่ยุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีฮะสวัสดีครับเป็นไงรอนานไหม
อ้าวสวัสดีค่ะคุณท้อสวัสดีค่ะ รอไม่นานเป็นไงข้างล่างเป็นไงบ้างบรรยากาศดีไหม
ดีมากตั้งแต่เมื่อกี้เดินเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้าโครงการเนี่ยเมื่อกี้บอกบอกคุณผู้ชมมาแล้วว่าจริงๆแล้วโอ้โหรู้สึกว่าเข้ามาแล้วแถวเนี้ยโซนเนี้ยมันมันค่อนข้างเงียบสงบ
อ่าฮะ ค่ะและพี่อยากจะบอกนะคะว่าตึกนี้นะคะที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะจะเงียบมากกว่านั้นอีก
อืม ทำไมอ่ะพี่
มันมีความรู้สึกว่าเป็น private ไงเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาเป็นที่จอดรถ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือยังไงโครงการนี้ที่จอดรถเนี่ยเอาเป็นว่าเหลือเฟือว่างั้นเถอะนะแล้วขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนี่ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยส่วนเงียบๆแบบนี้ดีไหม
ใช่ อืม
ที่นี่เหมาะกับมีห้องสมุดด้วยเนาะเหมาะกับนักศึกษามหาวิทยาลัยเดี๋ยวพี่ขอเอาหนังสือไปเก็บก่อน
ครับ อ่าได้เลย
แล้วคุณท็อปลองดูโซนนี้
ครับ
โซนนี้น่านั่งนะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่า โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าเราสามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือกันได้ใช่ใช่
อย่างนี้เหรอ เมื่อกี้เข้ามาผมก็เห็นเลยมีตรงนี้มุมนี้แล้วก็โซนตรงนู้นก็มีอ่าที่นั่งประมาณนี้คล้ายๆกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูข้างในมีห้อง meeting ด้วยนะ
อ๋อโอเคได้
อ่ะไปค่ะ
ได้อ่ะพี่ยูเก็บหนังสือก่อน
จ้า และสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง meeting room นะพี่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาประชุมอย่างเป็นทางการหรือเป็นเรื่องเป็นราวนะห้องนี้ก็เหมาะนะสามารถที่จะจองได้นี่ก็นั่งนั่งได้ประมาณ
อืม อืม
สิบถึงสิบห้า คนก็นั่งได้เบียดๆกันได้นะ
เยอะอยู่นะผมดูแล้วแบบ
เออดูกว้างมาก
จริงๆแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเก้าอี้เขาก็จัดไว้ให้ถ้าไม่พอก็ก็ยกจากข้างนอกมาได้เหมือนกันนะ
ก็แบบเออใช่
สิ่งอำนวยความสะดวกยังไม่หมด
มีด้านนู้นมีอีกมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีห้องออกกำลังกายเราไปดูกันค่ะ
มีอีก มีอีก อ่าโอเคครับตามไปต่อ อืมตรงนี้
เป็นไงบรรยากาศดีไหม
สุดยอด
เดี๋ยววิจะพาไปดูห้องฟิตเนสทางด้านนี้ก่อนเลยเนาะ
วิวมันดีมากเลยนะพ่ออยู่บนเนี้ย
วิวดีมาก เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
โอ้โหอันนี้
เป็นไงกว้างไหมก็ดูกว้างนะ
ก็ ถือว่าผมผมถามผมนะด้วยด้วยความที่เราก็เป็นคนออกกำลังกาย
เออออกกำลังกายอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็ไปดูคอนโดฟิตเนสในคอนโดหลายๆที่แล้วอ่าผมว่าฟิตเนสที่นี่ก็เดี๋ยวนะหนึ่งลองสิ
หลายเครื่องอยู่นะ
โอ โอเคนะตรงนู้นเองก็จะเป็นห้องโยคะซึ่งเขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้จริงๆเมื่อกี้เราเดินผ่านตัวสระว่ายน้ำไปแล้วผมค่อนข้างชอบนะ
ใช่ น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงสระว่ายน้ำดีกว่า
อืม อ่าได้เลยครับพี่ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำกับตัว shower เนาะ
อ่าใช่ข้างในก็กว้างนะ
อืมซึ่ง ใช่ใช่ซึ่งบางทีเนี่ยก่อนที่จะลงสระแล้วก็ไป shower แล้วก็กระโดดลงสระได้เลย
เออ
ห้องน้ำเมื่อกี้พี่ยูบอกมันกว้างมากใช่ป่ะ
กว้างมากแล้วก็มีล็อกเกอร์เยอะเหมือนกันนะ
อืมคืออย่างที่บอกคือตรงเนี้ยมันสามารถให้คนข้างนอกมาใช้ได้เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกคือตรงเนี้ยลูกบ้านที่ซื้อไปที่เนี่ยเขาสามารถใช้ฟรี
อ่าฮะ
ตรงตึกนี้ได้เพราะตึกเนี้ยเป็นของโครงการเขาเก็บไว้แล้วก็ถ้าคนที่เป็นลูกบ้านเนี่ยก็ใช้ฟรีตรงเนี้ยเขาไม่ได้คิดอยู่ในค่าส่วนกลาง
อืม
เนาะเดี๋ยวนั่งคุยอย่างนี้กับพี่ยุ้ยหูแดดร่มลมตกลมดีมากเลยช่วงนี้
อืม บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
จริงๆเราเดี๋ยวเราเว้นระยะห่างทางสังคมกันนิดนึงนะพี่ยุ้ยเนาะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากอันนี้คือบริเวณชั้นเก้าใช่ไหมครับแล้วก็อย่างผมจะบอกพี่ยุ้ยอย่างหนึ่งคือที่วีคอนโดศาลายาเนี้ย
นี่คือชั้นเก้า
ตอนนี้มันเป็นอาคารแปดชั้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ผังเมืองใหม่ในโซนศาลายาโซนนครปฐมเนี้ยความสูงตึกที่จะขึ้นใหม่ได้เนี่ยเขาบอกไม่ให้เกินสิบห้าเมตร
ใช่ อ๋อสิบห้าเมตรนี่กี่ชั้น
น่าจะได้สักประมาณสิบ สิบห้าชั้น ไอ้โทษห้าชั้น <laughs> ห้าชั้นไม่ได้สูงมากแปลว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นตึกที่ค่อนข้างสูงแล้วแหละในโซนนี้เพราะอาจจะเป็นโซนที่ผังเมืองเขาควบคุมความสูงไว้นั้นที่เนี่ยจะได้ประโยชน์เลยเพราะนั้นสระว่ายน้ำที่เราเห็นอยู่บริเวณชั้นเก้าตรงนี้ใช่ไหมครับก็โอ้โหมองไปก็จะเห็นวิวและแถวนี้แต่บอกเลยว่าวิวโล่งมาก
วิวดีมาก คือถ้าในเมืองมันจะมีตึกแท่งสูงบังตาเนาะแต่นี่คือแบบว่ามันจะโล่งแล้วมองไปได้ไกลมากเลย
ใช่ไหม แล้ว แล้วเราก็จะได้ให้ลมแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรที่มาบังทิศทางลมเลยนะครับ
ใช่ใช่ ลมดีมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้เล่าพี่ยุ้ยฟังค้างไว้อยู่อย่างตรงที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหมครับ
อืม
ตรงนี้นี่เองเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาเก็บตึกนี้ไว้แต่ว่าพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสระว่ายน้ำห้องสมุดที่เราไปดูมาแล้วฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย ลูกบ้านที่ซื้อโครงการนี้เขาใช้ฟรีนะครับงั้นถ้าใครที่สนใจโครงการนี้อยู่อยากจะเข้ามาซื้อเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางที่ที่อยู่ในพื้นที่นี้
ที่ตรงนี้อ่า
ตอนนี้ค่าส่วนกลางประมาณสักสามสิบห้าบาทต่อตารางเมตรแปลว่ามันก็คือค่าส่วนกลางที่เอาไปใช้ให้แม่บ้านทำความสะอาดตึกที่เราอยู่แหละง่าย
แล้วตึกที่เราอยู่ก็มีลิฟต์ตั้งสองตัวเนี่ยนึกออกไหมมีลิฟต์สองตัวมีที่จอดรถอะไรเงี้ย
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสามสิบห้าบาทมันก็คืออยู่ในตรงนั้น
อืม ใช่แต่ถือว่าถูกนะพี่
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือก็มาใช้ได้เลย
ใช่ฟรี
ใช้ได้แต่ว่าถ้า ยี่สิบ ปีผ่านไปแล้ว
อืม
ก็
ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารของนิติบุคคลนะครับก็ตรงนี้เขาให้เราใช้ฟรี
อืม
ยี่สิบ ปีใช่ไหมฮะ
อืม
นั้นหลังจาก ยี่สิบ ปีอันนี้ต้องมาคุยกันต่อแล้วค่าส่วนกลางจะเปลี่ยนหรือเปล่าซึ่งปกติค่าส่วนกลางก็ต้องปรับเปลี่ยนผมว่าส่วนส่วนใหญ่จะปรับเปลี่ยนทุกๆ สามถึงห้า ปีอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยค่าส่วนกลางก็ต้องก็ต้องปรับขึ้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า ข้อดีคือบางคนที่ไม่ค่อยได้ใช้สระว่ายน้ำฉันไม่อยากใช้อ่ะ
ใช่ สมมุติถ้าพี่ซื้ออยู่เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ได้
อืม
need ไม่ได้ need ค่าไม่ได้ need การที่ต้องมาใช้สระว่ายน้ำหรือหรือ
อืมอืมอืม
facility อะไรต่างๆอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ ก็ถือว่าอ่าก็ถูกไปอีกเนาะก็แล้วก็ที่จอดรถอีกอะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมลอง
ก็ดีอย่างหนึ่ง ใช่
search หาในอินเทอร์เน็ตว่าที่เนี่ยเขาขายกัน resale กันอยู่ที่เท่าไหร่ปรากฏว่าโอ้โหมีคนขายน้อยมากถึงไม่มีเลย
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก็เลยลองถามทางน้องๆที่นั่งอยู่ที่เป็นเซลล์เขาบอกว่าที่นี่ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อนะครับเป็นลูกค้าซื้ออยู่เองเรายังไม่เห็นห้องกันเลยพี่
เดี๋ยวเราไปดูห้องกันไหม
อ่า โอเคงั้นถ้าเกิดใครที่ดู live premiere วันนี้อยู่นะฮะตามเราเข้าไปเรื่อยๆฮะเราพาดูรอบๆโครงการไปแล้วดูพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการไปแล้วถ้าใครมีคำถามนะถามมาเลยฮะในในตัว inbox ของทางเพจ Prop Tomorrow หรือเพจพี่ยุ้ยแล้วก็เพจ Digital Property ของผมก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอย
อ่าค่ะ
standby ตอบคำถามแล้วก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็ยัง inbox มาได้เหมือนกันนะเดี๋ยวช่วยประสานงานให้โครงการเลยอันนี้ไม่ไม่ได้อะไรเพิ่มแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยใครที่สนใจซื้อลงทุนปล่อยเช่าผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ inbox มาได้ตลอดเลยนะครับอ่ะพี่ยุ้ยไปดูห้องกัน
ได้ค่ะไปไปดูห้องตัวอย่าง
อ่ะโอเคมาดูห้องตัวอย่างจริงอันนี้คือห้องตัวอย่างจริงที่อยู่ในตัวตึกแล้วนะครับ
อืม
เป็นไงบ้างพี่
อย่างที่บอกนะห้อง living room เนี่ยนะคือดูสิกว้างมากคุณท็อปอยู่ตรงนู้นเนาะแล้วเราเราต่อแคบอยู่นะเรารู้สึกว่ามันกว้างมากเพราะปกติแล้วหน้าเนี่ยระหว่างโซฟากับทีวีเนี่ยมันจะแคบนะบางที่อะไรเงี้ยแต่ห้องนี้มันไซส์เท่าไหร่นะ
อืม ประมาณสามสิบห้าตารางเมตรโดยประมาณนะโดยประมาณมีเศษนิดๆหน่อยแต่ผมผมว่าประมาณสามสิบห้าตารางเมตรเนี่ยที่ที่ผมชอบเลย
สามสิบห้าตารางนะ
ประตูไม้จริงนะครับ
อืม พี่ชอบอะไรรู้ไหมพี่ชอบ เฟอร์
อ่า
เขาให้แบบที่เห็นนี้เลย
โอเค
นะก็คือไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็เฟอร์ built-in ต่างๆเขาให้หมดเลยยกเว้นเอ่อของที่เป็น
อืม
prop พวกนี้ไม่ได้ให้
อ๋อโอเคแปลว่าคุณผู้ชมที่ดู live premiere ของเราอยู่ตอนนี้เนาะถ้าสนใจแล้วชอบโครงการเนี่ยห้องตัวอย่างที่ที่เห็นอย่างเงี้ยเขาให้อะไรก็คือจะได้อย่างนั้นเลยเวลามาซื้อจริง
อืม ใช่ก็คือมาเห็นแล้วก็ได้แบบนี้เลยยกเว้นของที่เป็นตั้งโต๊ะของ prop ต่างๆใช่
อืมตกแต่งอะไรหน่อยคือจริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกว่าเขาค่อนข้างเข้าใจคนที่จะมาซื้อเพื่อเพราะส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือแถวเนี้ยซื้อเพื่อปล่อยเช่าน้องๆนักศึกษาใช่ป่ะพี่เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อปล่อยเช่าเราไม่ค่อยอยากจะลงทุนเรื่องเฟอร์นิเจอร์เยอะ
อืม อ๋อใช่ อืมใช่
ถูกป่ะเพราะเราไม่รู้ว่าผู้เช่ามาแล้วจะดูแลดีหรือเปล่าหรือว่าไงแต่ทางโครงการเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นโอเคถ้ากดคนเป็นนักลงทุนปล่อยเช่า ง่ายๆโอนให้ได้ปุ๊บหิ้วกระเป๋า
มาเลย
ปล่อยเช่าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนั้นก็เฟอร์หลายอย่างเขาก็
อืม
built-in มาให้เรียบร้อยเลยอันนี้เป็นห้องห้องห้อง living room นะซึ่งเขาให้แอร์มาด้วยนะ
living room ที่นี่ให้แอร์กี่ตัวคะ
อ๋อ ให้สองตัวก็คือห้องแอร์ตัวเนี้ยที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
living room ก็ก็เรียกว่าพอแล้วก็
ตัวหนึ่ง
ในห้องนอนอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วผมพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำมีความเก๋อย่างหนึ่งคืออะไรวะพี่
อืม พี่ชอบเลยอ่ะ
ประตูสไลด์
เขาให้แบบนี้เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
built-in อย่างนี้เลยเนาะ
เออแล้วก็เป็นประตูสไลด์ไม้อย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีลูกลงลูกเล่นอะไรของเขาเนี่ยที่เราไม่ค่อยเห็นตอนแรกผมก็หาเฮ้ยประตูมันจะเปิดยังไงเวลาเราปิดเงี้ยเราไม่รู้จะเปิดยังไงใช่ป่ะ
อืม อ่า อือฮึเปิดยังไงคะ
อ่าเดี๋ยวนี่ กดไปเข้าไปตึ้งนี่พอกดออกมาแล้วก็เกี่ยว
ดึง
อันนี้ไม่ค่อยเจอในโครงการอื่นๆเนอะนี่ซึ่งซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ชอบเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม้มีความเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้หลายๆอย่าง
อืมมันมี detail เนาะ
มี detail ว่าโอ้เวลแล้วก็การการเปิดอย่างเงี้ยมีข้อดีคือว่า มันจะไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการสวิงใช่ไหมถ้าได้เป็นประตูบานสวิงเนี่ยมันจะติดพวกสุขภัณฑ์ที่
ใช่ อืม
ที่ที่เราวางไว้ เพราะว่าด้วยความที่เป็นห้องในคอนโดมิเนียมอ่ะห้องจะพื้นที่จะไม่ได้เยอะไงงั้นการการคิดการใช้งานพื้นที่มันค่อนข้างสำคัญมาก
อืม อ่า
ห้องน้ำเองเนี่ยเขาก็โอ้โหใช้วัสดุดีมากกระเบื้องแกรนิโตผนังกระเบื้องหินอย่างนี้เลยนะ
อืม
อันนี้คือเป็นส่วนของอ่างอ่างล้างหน้านะที่สำคัญโครงการเขาติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนนะคะซึ่งปกติคอนโดมิเนียมราคาเริ่มต้นล้านล้านกว่าบาทไม่ค่อยแถมให้หรอกเป็นก๊อกหัวผสมอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะกระจกเงาอะไรก็ให้นี่เฟรมเฟรมกระจกกั้นอาบน้ำก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะ
อือฮึ
นี่ถือว่าแบบโอ้วัสดุดีมากนะสำหรับผมนะ
ปกติพี่ไม่เคยเห็นนะไอ้เฟรมเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออแล้วนี่กระจกเขาก็เปิดแบบว่า
อ่ะผมผมจะให้ดู
มันเป็น soft close ด้วยเนาะ
ถ้าถ้าเกิดได้ดูนะครับตรงนี้เป็นกระจกที่หนาเลยทีเดียวแล้วก็นี่
อ่ามันเป็น soft close
ดีป่ะ ดีป่ะ
ดี อืม
ให้สเปคดีมากนี่เริ่มต้นแบบร้านร้านกลางๆเองนะ
ร้านต้นๆเนาะ
อีกส่วนหนึ่งที่โครงการคิดไว้ให้ฮะคือตรงนี้ครับเขาจะมีทำที่เป็นที่นั่งได้และอย่างที่บอกเองเนี่ยโครงการเขาก็ ติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนใช่ไหมฮะตัวก๊อกเนี่ยก็เป็นก๊อกแบบหัวผสมนะน้ำร้อนน้ำเย็น hand shower ก็เป็นรุ่นที่ดูแล้วโหดีมากเลยทีเดียวทันสมัยแล้วก็พวกที่แขวนผ้าอะไรต่างๆก็เตรียมไว้ให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะฮะ มาดูในส่วนของห้องครัวอันนี้จริงๆจะบอกว่าเป็นทั้ง
ห้องครัว
kitchen เป็นทั้ง dining area เลยนะ
อยู่บริเวณนี้เดียวหมดเลย
โครงการเขาให้หมดที่เราเห็นนี่ให้ให้เกือบหมดเลยนะ
อันนี้ได้นะอันนี้ได้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เพราะว่าห้องนี้เองเนี่ยน่าจะอยู่อย่างมากก็
ใช่
หนึ่งถึงสอง คนโครงการเขาเลยวางโต๊ะทานข้าวแบบนี้มาให้ก็เป็นสองที่นั่งนะมาดูชุดครัวกันบ้างที่โครงการเขาเตรียมไว้ให้นะ
อืม
ชุดครัวตรงนี้นะพี่ก็เคาน์เตอร์ตรงนี้มันเป็นเหมือน ตัวที่โครงการเขาหล่อขึ้นมาให้ทั้งทั้งผืนเลย
เหมือนในห้องน้ำเลยเนาะ
เหมือนในห้องน้ำเป็นไฟเบอร์
อ๋อดีไซน์เดียวกันอ๋อฮะ
เป็นไฟเบอร์ฉะนั้นตรงนี้ ไม่ต้องห่วงนะผมว่ามันทนทานดีมากเลยเท่าที่
อืม
แน่น แน่น แล้วก็อ่างอ่างที่เป็นส่วนเป็นของอ่างล้างจานนะโอ้โหผมว่ากว้างเลยกว้างและลึกด้วยเพราะนั้นคนที่ชอบทำครัวหรือว่าคนที่ต้องทำครัวเนี่ยจะชอบอ่างแบบนี้มากเพราะว่ามันจะไม่เปิดเปื้อนกระเด็นอะไรมากนักเท่าไหร่
อืม อืม
เตาก็ให้เป็นเตาไฟฟ้าของ Electrolux ทั้ง hob ทั้ง hood แบบนี้เลยนี่ให้แบบนี้เลย เนี่ยพวกชั้นเก็บของตู้อะไรก็ค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าโอเคนะฮะตรงระเบียงตรงนี้เองเนี่ยมาดูนะครับเดี๋ยวผมออกไปให้ดูระเบียงตรงนี้ถ้าจะยืนชมวิวนะก็ก็พอทำได้มายืนติดๆหน่อยเงี้ยโอเคอยู่
และตอนนี้นะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนพี่ว่าห้องนอนกว้างไหมคุณท็อปดูสิ
อืม ถือว่าใช้ได้นะ
ดูมันมีความกว้างนะความกว้างใช้ได้
จริงๆเพราะว่าถ้าพี่ยุ้ยสังเกตดีนี่คือเตียงแบบ king size เลยนะ
อ่าใช่
อืม
บางที่เวลาที่เราไปดูห้องตัวอย่างกันบ่อยๆเนาะบางที่ก็คือแบบว่าเตียงอยู่ตรงนี้
อืม
ทีวีนี่แบบว่าชิดเลย
ใช่จริงๆแล้วเราเราเขาให้ห้องหน้ากว้างมาเลยนะถ้าถ้าดูดีๆคือว่าพื้นที่ตรงเนี้ยระยะเนี้ยถือว่าเยอะๆมากแล้วก็ยังมีส่วนครัวอีก
อืมอืมอืม
เออผมว่ามันเป็นห้องหน้ากว้างที่แบบจัดได้ได้ถือว่าได้ดีเลย
ได้ดีใช่มันแบ่งสัดส่วนดีคือจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่จะซื้ออยู่เองเนาะ
ใช่ฮะ อืม
ส่วนมากเขาจะเลือกห้องที่แบ่งเป็นสัดส่วน
อืม
อืมเพราะผู้หญิงเองก็ชอบห้องที่เป็นสัดส่วนเพราะว่ามันไม่ต้องมาแบ่งอีกแล้ว
ครับ อืม
เออเขาจัดมาให้เป็นสัดส่วนดีแล้วก็ตู้เสื้อผ้ามันก็ใช้งานได้เลยแหละ
ฮะ ใช่เขาให้ทุกอย่างที่เป็น built-in อันนี้ถือว่าเตียงเขาก็ให้เป็นฐานเตียงนี่ มีที่เก็บของฐานเตียงด้วยนะ
อ่า ดูสิคะ
อันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ผมว่าโอเคมากเลยนะครับเขาให้ built-in มาให้ครบเลยแล้วก็แอร์ห้องนี้ก็ได้นะเดี๋ยวนะแอร์อยู่ไหนอยู่นี่
ใช่ห้องนี้
อ่าแอร์อยู่นี่นะครับให้มาเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่พิวชอบก็คือตรงนี้
อะไรครับ
ตรงนี้สามารถที่จะเอาโต๊ะมาตั้งแล้วนั่งทำงานได้เพราะมันมีสเปซไง
ใช่ โอ้โหใช่เลย
ส่วนตรงนู้นคือเราไม่ต้องเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยซื้อกันแล้วไอ้พวกชุดที่มันเป็นเอ่อโต๊ะกระจกอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็
โต๊ะเครื่องแป้ง ค่อนข้างอเนกประสงค์ใช่ไหมฮะ
คุณผู้หญิง ใช่ใช่สำหรับคุณผู้หญิงเนาะก็จะแบบว่าชื่นชอบอะไรที่แบบว่าเก็บของได้เยอะ
อืม
อ่าเก็บของได้เยอะแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรรก
จริงๆเก้าอี้นี่เขาก็ให้นะพี่แล้วก็โอ้โห
ๆแน่นไหม
แน่นเราไม่ค่อยเจอกั้นห้องแบบฉาบก่อปูน
อื
<laughs> เยอะนี่นี่ก่อปูนแล้วก็แน่นๆเลยนี่นะครับ
ม อีกอันหนึ่งที่เขาให้ก็คือตัวนี้
ฮะ ผ้าม่าน
ม่านผ้าม่านแล้วก็รางนะคะ
อ่าโอเครางผ้าม่านไอตัวนี้
อ่า
drop อะไรให้แล้วก็ผ้าม่านให้แบบนี้ด้วยนะเป็นเป็นผ้าม่านแบบสองชั้นเดี๋ยวผมพาไปดูตู้เสื้อผ้าห้องนี้ก็ยังมีตู้เสื้อผ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือโครงการเนี่ยเขาเน้นเพื่อปล่อยเช่าหรือคนที่พร้อมอยู่งั้นทุกอย่างในห้องนี้เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูต่ออ่ะมุมนี้มุมนี้ตามมามาดูกันต่อนะฮะตรงนี้คือด้านข้างเตียงนะพี่ยุ้ย
เป็นสองชั้น อ่า อืม
พื้นที่เหลือๆเดินสบาย
กว้างนะ
รอบเดินจริงๆแล้วเราเดินรอบเตียงสบายแล้วก็อันนี้เองนะฮะนี่ตู้เสื้อผ้า
พี่ชอบตู้เสื้อผ้า
อ่า built-in เนียนมากอันนี้คือตู้เสื้อผ้าแบบเบาะสองบานแล้วก็บานสไลด์นี่ผมดูนะความสูงผมนะเต็มเลยเนี่ยเขา
อืม
built-in build ให้เต็มอย่างเงี้ยเออแล้วก็ดูค่อนข้างลงตัวอย่างตัวหน้าบานก็เป็นหน้าบานไม้มันทำให้
อืม
mood tone ในห้องอ่ะดูมีความอบอุ่น
อืม
ตรงข้างล่างนี่ก็ยังมีพวกลิ้นชักอะไรได้อีกนะเออนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ที่เก็บ สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบก็คือ
ครับ
การดีไซน์ของเขาอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณท็อปบอกว่าตู้เสื้อผ้านี่เขาทำเนียบเลยเนาะอันนี้ประตูก็เหมือนกันเขาทำล้อกันเลยเห็นไหมเป็นเหมือนเหมือนเป็นบานสไลด์สามบานแต่จริงๆมันคือได้ตู้เสื้อผ้าบานหนึ่งมันคือแบบว่ามันจะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเสียพื้นที่ในการเปิด
อืม อืม น่ะ ใช่โอ้โห อย่างที่บอกฮะโครงการนี้เป็นโครงการที่พร้อมอยู่แล้วก็พร้อมปล่อยเช่าด้วยพี่ยุ้ย
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วโหพี่ยุ้ยดูมาแล้วทั้งหมดเป็นไงชอบไหม
ชอบ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้ที่เข้ามาดูโครงการวีคอนโดศาลายาพี่ยุ้ยชอบอะไรรู้สึกว่าอะไรที่มีความน่าสนใจและจุดเด่นของโครงการเดี๋ยวตามไปดูข้างล่างกันต่อนะฮะ
ได้ถ้าใครชอบอะไรแบบไหนนะคะหรือว่ามีคำถามสามารถพิมพ์มาได้นะคะพูดคุยกับเราได้สดๆเลยค่ะ
อืม ครับผมเป็นไงพี่ยุ้ยวันนี้ดูวีคอนโดศาลายาแล้ว
ถ้าถามว่าชอบอะไรนะ
อืม
หนึ่งก็คือในฐานะที่พี่ลงทุนปล่อยเช่าอยู่แล้วชอบที่เขาวางเขาเรียกว่า วาง positioning ตัวเองอะว่าให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย
อืมอืมอืม ครับ
นักศึกษา
ครับ
คือเราอยากปล่อยเช่าคอนโดเราเราเลือกว่าโซนนักศึกษาเนี่ยคือโซนที่ปลอดภัยที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ครับจริง
คือได้ดีลสูงสุด
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าอย่างที่บอกตรงนี้ใกล้มหาลัยมหิดลใช่
<laughs> ใช่
ซึ่งมหิดลเนี่ยแต่ละปีนะก็จะมีนักศึกษาหมุนเวียนที่เข้ามาใหม่ประมาณสัก
อ่า
หกพัน คนอ่ะปี
ก็เยอะนะ
ง่ายๆคือมันจะมีคนที่รอเช่าอยู่หมุนเวียนทุกปีอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วด้วยผมผมเห็นหลายๆโครงการแล้วพฤติกรรมนักศึกษาไม่ค่อยชอบอยู่ตึกเดิมทุกปีและอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคือโครงการนี้พื้นที่มันมาสิบสองไร่สองงานนะฮะแต่ว่าความหนาแน่นมันเห็นได้เลยเขากระจายตึกแต่ละตึกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากอย่างตึกพระใสสิบสามตึก
อ่า อืม
ตึกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกอีกสองตึก
อือฮึ
ถามว่าความหนาแน่นเนี่ยแต่ละตึกเขากระจายประมาณตึกนึงประมาณเจ็ดสิบยูนิตนั่นเองเจ็ดสิบ
ก็ถือว่าไม่เยอะตอนที่พี่ดูโมเดลนะเห็นตึกต้องหลายตึกนะอยู่ในที่เดียวกันแต่พอเรามาอยู่ที่จริงอะเราจะเห็นเลยว่าเลนถนนที่เนี่ยสวนกันได้อย่างกว้างแล้วก็สบายๆมาก
ไม่ได้เยอะมาก อืมอืม ถนนดีมากครับแล้วก็
อืม
รอบๆนะก็มีสิ่งสิ่งในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยถือว่าดีนะฮะนะผมว่าถ้าถ้าผมเป็นคุณผู้ชมนะฮะที่ที่ชมอยู่เนี่ยแล้วรู้สึกว่า
อืม
โครงการนี้น่าสนใจไหมถามผมผมว่าน่าสนใจในมุมคนที่คุณกำลังมองหาโครงการเพื่อปล่อยเช่าอย่างที่พี่ยุ้ยบอกไปแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายมันชัดเจนมาก
ใช่ อืม และอีกอันหนึ่งที่ชอบ
อ่าอะไร
ราคาค่ะ
เออ
เพราะว่าพี่วิมุมมองนักลงทุนเนี่ยเราจะดูราคาเป็นหลัก
อืมอืมอืม
คือดีลเนี่ยเวลาเราคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ยสมมุติเริ่มต้นที่หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเนาะแต่ว่าปล่อยเช่าได้
อืม
เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย มันจะได้ดีลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เออพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ชอบอีกอันหนึ่ง
ค่อนข้างคุ้มด้วยแล้วก็เราสังเกตว่าถ้าถ้าเรามองตอนนี้
อ่า
ยิวของดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ในขาลงถูกป่ะ
อืมใช่
งั้นการปล่อยเช่าได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่สวยเลยทีเดียวนะแล้วก็อย่างที่บอกกลุ่มเป้าหมายนักศึกษารอเช่าอยู่แล้วจริงๆก่อนหน้านี้ที่ที่ผมเข้ามาดูโครงการเนี่ยเขาบอกว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างโอ้โหสนใจเช่าโครงการนี้มามาลง
ที่ดี
investing list พอสมควรเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าแต่ละปีเขาก็มีการหมุนเวียนแหละแต่นั้นมันถ้าเกิดผมเป็นนักลงทุนนะโครงการนี้ซื้อแล้วผมค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่ามีกลุ่มเป้าหมายรอปล่อยเช่าได้นะครับแล้วก็
อืม อือฮึ อืมใช่
อย่างที่บอกตัวส่วนกลางที่นี่ไม่มีนะแต่ว่าเขามีอาคารที่เป็นอาคารที่สิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้ฟรียี่สิบปี
เฟอร์นิเจอร์ครบ built-in ทุกอย่างแล้วก็ดีไซน์โอเคเลยพี่ชอบ
อืม ชอบมากใช่ไหม
ดูเป็นมินิมอลดูแบบว่าเรียบๆง่ายๆแต่ว่ามีดีไซน์
อ่า อ่าลงพร้อมที่สำหรับการอยู่เองหรือปล่อยเช่าได้ทันทีเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวก่อนอีกอันที่
อะไรยังไม่จบ อูชอบมากจริงนะท่าทางเนี่ย
ที่ชอบคือที่จอดรถไง
อ่า
ที่จอดรถที่นี่เขาบอกว่าเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าเทียบแล้วอ่ะ
ให้ ใช่เรียกว่า ให้ครบเกือบทุกยูนิตเลยเพราะฉะนั้นคุณจะมาเช่านั่นใจได้เลยมีที่จอดให้แน่นอน
ใช่
นะครับ
อืม
อ่ะหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้ส่วนตัวผมนะผมว่าอย่างรวมๆหลายๆอย่างนะการเดินทางเนี่ยถ้าอยู่เองนะก็ขับรถง่ายเพราะว่าซอยตรงนี้มันทะลุทั้งถนนบรมราชชนนี
อืม
แถวนี้ของกินเยอะคาเฟ่เก๋ๆเยอะนะแล้วก็ใกล้มหาวิทยาลัยใกล้แหล่งงานและสำหรับคุณผู้ชมที่ดู live premiere ของเราอยู่นะฮะถ้ามีคำถามอะไรที่ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการ วีคอนโด ศาลายานะฮะที่เราพาอยู่วันนี้ส่ง inbox มาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน inbox ของทาง Prop Tomorrow เองหรือเพจต่างๆที่เรา live premiere อยู่นี้นะฮะคุณสนใจโครงการอยากจะนัดเยี่ยมชมโครงการเนี่ยก็ inbox มาบอกพวกเราได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตช่วยประสานงานกับทุกๆท่านให้ฮะแล้วพี่ยุ้ยครับ
ค่ะสำหรับยุ้ยนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันค่ะว่า
อืม
ถ้าอยากจะให้พี่ยุ้ยกับคุณท็อปนะคะ พาไปดูโครงการไหน ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ คนยังออกจากบ้านไม่ได้เนาะเราสามารถที่จะอาสาพาไปดูคอนโดให้ค่ะ
อ่ารับรองว่าคุณอยากดูโครงการไหนบอกพวกเรา
ใช่
ขอเป็นอาสาพาไปดูกันเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะเราบอกมาฮะเราจะขอพาคุณผู้ชมไปชมครับวันนี้เรียกว่าครบถ้วนแล้วสำหรับวีคอนโดศาลายานะครับ
พาไป ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ลาแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย